สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีทางเพจ MU9 ครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับ MU9 Channel นะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ YouTube นะครับ MU9 นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามทะยาน 1,500 ท่านแล้วนะครับ ตอนนี้พระมาแล้วนะครับ พระมาแล้ว นี่พี่แอนนะครับ เตรียมใส่บาตรนะครับ สายบุญนะครับ สายบุญ
เอามาใส่บาตรกับคุณแม่แม่
ครับผม
ค่ะ มาเอ็มมาใส่กับพี่ก็ได้
เอาเลยพี่ เอาเลยครับ
มา
แล้วผมอนุโมทนาสาธุสาธุครับ นี่นะครับ
พระมากี่องค์นะ โอ้โหหิ้วมาซะเยอะเลย
ไม่เป็นไร
ได้ก็ใส่ทั้งหมดนั่นแหละ
เราอยากใส่ก็ใส่ได้
นี่ครับ ห้ามใส่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เตรียมใส่บาตรนะครับ
จะทำกับข้าวไม่ทันก็เลยเอามาม่า
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ได้คือกัน
แม่
นะ
พระอาจารย์บอกว่า ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรโยมเอาของที่เรามี
กับข้าวไม่มา รถกับข้าวไม่มาเมื่อวานนี้มาก็ไม่มีอะไร
มนตรีสวัสดีค่ะ
ก็เลยเอา
นี่ครับตัวพระมาแล้วนะครับ พระมาแล้ว
มาใส่บาตรด้วยกันอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ลุงจิมสวัสดีครับ ลุงจิมมี่มาแล้วนะครับ นี่ครับพระสามรูปนะครับ เราจะเดินผ่านหน้าบ้านลุงนะครับ มอไซค์มอไซค์
ล็อกไว้เลย ล็อกไว้
<laughs> เจ้าทินเจ้าทิน
โอ้รถมารถมาอ่ะเขามุม
ระวังเด้อระวังรถ
เขามุมเขามุมรถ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 ไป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  อยากกินขนม
วันนี้ สงสัยสามล้อจะได้ไปวัด สามล้อเหรอพ่อ ให้โจ้ไปไหม
สาธุร่วมกันด้วย FC
สาธุสาธุ
ไม่โลด เอาเข้า
อนุโมทนาบุญสาธุสาธุนะครับใส่บาตรตอนเช้าๆนะครับ
พี่รูปหนึ่ง
นะครับพรนะครับรับพรนะครับ FC ครับ
วาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุนะครับผมก็ตักบาตรเป็นเรื่องดีๆนะครับการทำบุญตักบาตรแต่เช้าๆเสริมบุญบารมี เป็นสิริมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับผมขอให้ FC ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับเราเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับอาจารย์ก็เดินทางกลับวัดนะครับ มาบ้านลุงนะครับ79นะครับ79วันนี้มาอีกแน่นอนครับ
บรรยากาศดีมากเลยครับ น้อง YouTube ของเราก็หลายๆช่องเนาะ โอ้โห คนปวดนี่ คนดูแค่นี้ก็ยังจะมาปวดอีกเนาะ
ไม่ได้ปวนนอนมาหลับ
เออสู้ดีเนาะ
ครับบรรยากาศเช้าๆเนาะมาบ้านลุงนะครับ ใบบุญก็อยู่ข้างในนะครับผม
เอ็ม
กลับมาวันนี้คืออ้วนกว่าเก่าอ่ะ
บ่
เอ็งเลยนี่
งวดหน้าที่พร้อมกับเก่าบาดเนี่ย เอ้านุตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว
อาบน้ำแล้วเนาะ อาบน้ำอยู่ในห้องเนาะ นะครับ อ๋อเนี่ยตาออกมาแล้ว
ตามเอากระเป๋าไอ้ถุงผ้าป่ะไอ้ถุงนั่นป่ะไปส่งผ้าป่ะ
แม่น
อ๋อ
จิมหรือใครเอาไปส่ง
ตาจะตะกร้าไปส่งพระป่ะ ตาตะกร้าไปส่งพระบ่
ใช่
อ๋อโน่นยานี่
กำลังเอาใส่รถสามล้อลุงจิม
อ๋อ ตามลงจิมก็ตามลงจิมไปแล้วก็ดี
มาแล้ว
ตา
เอานึกว่า
ตำแหน่ง
เอาไปที่เป้งลงมองอันประตูโค้งแล้วก็แล้วตัว
ไม่ใช่ หมดแล้วขึ้นมาหอดวัดศาลาคนนี้
ขึ้นจักเทื่อเนี่ยเอาไปอยู่อัน
โอ้
สะพาน
บอกขึ้นไปศาลาเพื่อจะหอดพระ
นี่นะครับตำแหน่งตาชาญนะครับ
ตอนแรกผมคิดว่าลุงจิมจะเป็นคนเอาไปนะครับ ตอนแรก
น่าจะเอาขึ้นสามล้อขึ้นไปพูน ข้างบนพูน
เอากุญแจให้อีก
ตายางออกมาพอดีที่แรกน้องจิมสิไปแล้ว
ล้อหน้าน่ะมันไม่มีล้ม
ตาถ้าตาออกมาช้ากว่านี้ลุงจิมไปแล้วนะ
เนาะเนาะเสียดายกลับเข้าไปใหม่
<laughs>
กลับเข้าไปใหม่ได้นะ
มือสวย เสื้อสวย
เออ
ตายิ้มแย้ม
เออ
จะมีข่าวดีไวๆไม่รู้แหละรู้อยู่นะ
ข่าวดีอะไร ข่าวดีอะไร
สวัสดีครับ
<laughs>
อย่าล้วงความอย่าล้วงลึกเกินไปนะ
จิมมี่เรื่องจริงเนาะ
แล้ว อย่าล้วงลึกเกินไปนะ
คุณเพชรศรีนะครับ
เอาผู้ใช้พาเข้ามาเหรอ
ลุงจิม ไปไหมอุดร
น่าจะไม่ได้ไปนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะพาพ่อฟื้นไปทำธุระ
อ๋อตอนแรกผมก็ถามแกว่าแกไปไหมแกบอกไปเมื่อเช้าเนี่ยทีนี้มาเปลี่ยนใจเพราะว่าพ่อฟื้นติดธุระ
ไม่ใช่ มีภารกิจ
มีงาน
เดี๋ยวมาหาพ่อฟื้น
นี่ครับล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงนะครับ ตาชาญก็เอา ตะกร้าที่ตักบาตรนะครับ ไปส่งพระนะครับ โอเคนะครับผมบรรยากาศล่าสุด ลาไปก่อนนะครับ
จริงๆแล้วนะครับ ผมก็บอก FC แล้วว่า ผม ทำครัว